สวัสดีครับหนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับสวัสดีแม่เอาบางโปนกับกรบพเนียบัตร หนุ่มสุรินทร์ Channel มาแล้วครับ วันนี้มีน้ำสมุนไพรพี่น้องแซ่บๆของหนุ่มสุรินทร์ครับแม่บ้านจัดหนักให้เช่นเคยพี่น้อง ยำครับจานง่ายๆพี่น้องนี่ครับกุ้งหมูสับแล้วก็หอยแมงภู่พี่น้องนี่ครับกุ้ง ง่ายๆพี่น้อง ยำมาม่าแซ่บๆของหนุ่มสุรินทร์ครับผม หมูเด้อแมวบางโปนหมูฮบยำของหนุ่มสุรินทร์บาท มีน้ำสมุนไพรนะพี่น้อง เดี๋ยวขออนุญาตนะครับเนาะจะแก้วจะได้แซ่บๆกินยำครับพี่น้องผักเข้ากับเช่นเคยครับผมสลัดเป็นถาดพี่น้อง กุ้งโอ้โหเยอะมากพี่น้องหมูสับแล้วก็หอยแมงภู่มันแซ่บๆกับหนุ่มสุรินทร์ครับพี่น้อง ขออนุญาตนะครับผมน้ำสมุนไพรพี่น้อง จิบๆไปนะพี่น้อง ขออนุญาตมาติดไก่จักหน่อย มาครับแซ่บๆกันกับหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง น้ำลายไหลพี่น้อง ขออนุญาต จิบอันสมุนไพรไปนำเนาะพี่น้องอู้ยขออนุญาตทั้งมือทั้งตะเกียบด้วยพี่น้องกุ้งครับผม อือหือ อร่อยมาก อือหือ หอยแมงภู่พี่น้อง เขือเทศ อืม อร่อยมาก หมูสับพี่น้อง มาม่าสองห่อเลยพี่น้อง หอยแมงภู่ ยำใส่เห็ดด้วย อือหือ เสียงดูดพี่น้องครับ
สุดแรงคอย
อืม
เอามาติดคอตายมันก็ไม่ดีอ่ะ
อืม อร่อยมาก อืม ขออนุญาตมันไก่ไก่พี่น้อง มันจะได้ง่ายๆ โอ้โหเส้นพี่น้องเลยจัดแบบล้นจานนะครับ แบบล้นจานพี่น้องเบิ่ง อืม อืมอร่อยมาก แซ่บหลายพี่น้อง กุ้งตัวใหญ่ๆ ขออนุญาตบ้างขอล่างเลยเนาะ อือหืออร่อยมาก แซ่บเหมือนกันพี่น้อง ผักสดๆเนี่ยแซ่บมาก ปลอดสารพิษ หอยแมงภู่ กินหอยแรงดีพี่น้อง กินได้หลายหอยกินหอยแรงดี แซ่บของหนุ่มสุรินทร์พี่น้อง อืม อืม พ่อค้าก๋วยเตี๋ยวเก่าได้พี่น้อง เบิ่งการจับตะเกียบ พันเอาซะพี่น้องเนาะเส้นมันยาว อืมอร่อยมาก แซ่บทั้งยำทั้งผัก หอยแมงภู่ อืม โจทย์คอไปเด้อพี่น้องเด้อ มาแซ่บๆนำกัน มีน้ำสมุนไพรเย็นๆ อืม อร่อยมาก หอยแมงภู่ อืม เป็นไง อือหือ อืม สวบอย่างเดียวพี่น้อง อืมอร่อยมาก งานเจริญแม่วังปูนมาเด้อบัดพบยำหนึ่งนุ่มสุรินทร์ แซ่บหลายพี่น้อง กินยำกับนุ่มสุรินทร์ครับ ม กุ้งเยอะมากนะพี่น้องกุ้ง ว่าเทียนกินทั้งหางเกรงใจพี่น้อง หอยแมลงภู่ ผักเข้าเก็บสดๆไปบ้านลงไปเก็บมาให้ว่าแล้วก็มาย่ำ อือหือ จิบน้ำสมุนไพรไว้น้ำพี่น้อง โลกนี้ช่างโสภาเหลือเกินพี่น้อง โอ้โหอร่อยมาก แซ่บไปดีพี่น้องแซ่บไปดี นี่มันต้องกินให้อิ่มให้แซ่บพี่น้อง เอาแห้ง เนี่ยความสุขเนาะ เนี่ยเต้นเฒ่าแก่เออ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดติดตาม ให้หนุ่มสุรินทร์ Channel ด้วยนะครับ